สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม บ้านหลังนี้มาอีกแล้วนะครับติดต่อกันเลย นะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ก็จะขโมยนะครับไม่หมดเลยตัวไหนนกเก่งไม่เก่งทราบหมดแล้วนะครับผม เอ้านึกว่าไม่อยู่ <laughs> เตียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้ววันนี้มีนัดกัน นะครับวันนี้มีนัด มาเอาเจ้าสามกุกห้อย
แม่น
นะครับไปฝากนะครับนกตัวนี้จะลงไปอยู่ที่โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน
โอ้ลงไปบ้านนี่
เดี๋ยวจำบ้านไม่ได้แต่จำว่าอยู่จังหวัดโคราชนี่แหละจังหวัด นครราชสีมานี่แหละ นะครับ เอาสรุปแล้วยังไงนะกี่ ห้อยบ่อยไหมพ่อ
เอามันก็ มีเดียอยู่เดี๋ยวมันก็ขันมันก็มื้อนี้มันก็ขันอยู่เบิดมีแต่มันละขัน
โอ้ตอนนี้ก็คือนกตัวนี้ยังขันปกติ
แม่นมันยังบ่ทันได้เต็มบันไดนะ
มันนกกี่เดือนนะประมาณโดยประมาณเอาประมาณ
ประมาณนี้ดีกับ น้ำเฮา มีหน้านกอยู่ประมาณ6 เดือน
เอา5-6 เดือน
เอออยู่ประมาณนี้ล่ะ
ครับก็มีพี่น้องเราถามมาเยอะนะพ่อเตียงถามมาเยอะอยู่แต่ว่า ไม่ได้ให้เบอร์โทรไว้นะพอผมลงคลิปก็มีคนโทรหาเลยนะครับพอดีเป็น อาจารย์ที่อยู่ทางโคราชนะมาขอแบ่งไปก็เลย ไม่ได้นั่นต่อก็เขาโทรมาเลยนะครับว่าต้องการตัวนี้ นะครับไหนล่ะพ่อตัวไหนล่ะทีนี้ไปดูหน่อยเอา มาดูลายดีๆหน่อยทีเนี้ย นะครับ เป็นไงเจ้าสมานพ่อขันหรือยัง
เออเริ่มคันแล้ว
ฮะ
เริ่มคันแล้ว
เริ่มขันแล้วเนาะ
มีคันแล้วเห็น
แสดงว่าเริ่มจะกลับคืนมาแล้วนะครับถ่ายขนสุดแล้ว ก็เป็นปกติครับพี่น้องครับสำหรับนกถ่ายขนเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งตัวที่เป็นแบบนี้แหละเงียบไปนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะเจ้าสมานนะครับมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ เป็นช่วงที่นกอ่อนแอนะครับก็ ต้อง นั่นนะครับโอ้โห ไปตรงนู้นเลยพ่อ
เนี่ยก็มีว่ามันนี่ล่ะว่ามันหูมันก็ขัน
ครับ ไหนล่ะวันนั้นเห็นมาทำกับข้าวกินกับเซียนเวียบเซียนน้องอ่ะเหลือไหมล่ะ เหลือไหมล่ะหนู
โอ้ย
ฮะ
ว้า
ไม่เหลือเลย เอาวันนี้มาดูตัวชัดๆหน่อยนะครับสามห้อยเนาะ
แม่นนกเป็นนกสามหอยละ
เอาง่ายๆว่ามันจะเปิดสามกุกก่อนหรือเปิดสองกุกก่อน ถ้ามันเปิดขึ้นมา
เรียก ห้างเมื่อก็เปิดสามเลยเด้
เอาสามยาวไหม
กะ
ประมาณ
ห้างเที่ยกะเที่ยละห้าหกอยู่
เอาห้อยเนี่ยนะ
แม่นห้างเที่ยกับบ่มีแม่งเห็นแล้วก็ฟังก็ว่าสามกูหอยแล้วจะสูงมันเนาะ
ใช่ใช่ครับ แต่คือที่ผมถามว่านี่ แบบนี้คือว่า มันจะเป็นสามกุกห้อยที่ขันแบบเดิมหรือเปล่าเท่านั้นเองแสดงว่ามันไม่ขันแบบเดิมเนาะ
บ่
นะครับก็คือไม่เป็นแบบเดิมก็ใกล้เคียงนะคืออย่างเช่นมันเคยเปิดสามกุกขึ้นก่อนใช่ไหมพ่อเตียง
แม่น
บางทีมันถ้ามันเหมือนเดิมก็เปิดสามกุกขึ้นก่อนคำสองคำอย่างเงี้ย
อ่า
พอวันต่อไปก็เปิดสามกุกขึ้นก่อน 4-5 คำอะไรประมาณเนี้ยแสดงว่านกแบบนี้คือ ขันเหมือนเดิมแต่ถ้าวันนี้ตอนเช้า ขึ้นสามกุกใช่ไหมพรุ่งนี้ขึ้นสองกุกเนี่ยแสดงว่าวันต่อไปก็สามกุกแสดงว่าไม่แบบนั้นแสดงว่าไม่เหมือนเดิมเอา อะไรอีกนี่ ไม่ใช่อยากไปกับผมเลยนี่ <laughs> เอาดูตัวก่อนนะครับผม อันนี้พร้อมกงใช่ไหม
<laughs>
<laughs> หัวเราะเลยนะครับผมตกลงกันไว้ก็คือราคาที่7แดง
แม่น
นะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้นะมันแพงนะครับพ่อเตียงก็เลยให้ผม5แดงเนาะเลยเอาเจ้า2แดง <laughs> เอาไม่เป็นไรครับ
นี่ว่ามันขันเร็วก็เสียนเอามันคือนกตัวนี้มันคือ
ครับ ครับก็จะลงไปที่ นครราชสีมานะครับโคราชบ้านเองนะครับ นี่แหละนะครับตัวนี้เนาะ
ขันแล้วนกขนาดนกตัวนั้นดึงมันเหียกลัดเลยแหมเอาแต่ว่าแฮงบ่เอากาจดนะอย่ามันหลบ
ครับครับโอ้อย่าเพิ่งจดครับอย่าเพิ่งจดนะนกมันกำลังให้มันได้ใจอย่างนี้แหละนะอย่าเพิ่งเอาตัวไหนมาหัก เนาะ
แม่น
คือบางคนนี่เห็นนะครับเห็นนกตัวเองกำลังขึ้น
เออ
สมมติว่ามาอยู่ได้สักเดือน2เดือนนี่กำลังขึ้นอย่างไรนี่ก็คือเห็นนกมันคึกมันอะไรเนี่ยเอา
เดี๋ยวเจ้านี่
นกต่อนะครับมาอัดนะครับมาอัดครูทุกวันเอาไปมาจากที่ครูทีนี้เป็นไงพ่อเตียง
หลบ
หลบไปเลยหรือเงียบไปเลยอย่างเงี้ย
เงยเงียบไปเลยมิดซีดีไปเลย
นี่แหละครับคือต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นมันคูมันอะไรนี่ ไม่ใช่ว่าจะ เอานกต่อนะครับมาเทียบมาคูนะก็ปล่อยให้เขาไปนะครับปล่อยให้เขาเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะนู่นแหละพูดไงว่าดูกเนาะให้กระดูกมันแข็งก่อนนะเป็นมวยที่แข็งก่อน
แม่น
นะพ่อเตียงเคยตีมวยไหม
ห่วยมีเทียนหนึ่งสองเทียนนี่
<laughs> ตีมวยยังไง
จะกีดจะเป็นนมผลมาหาตีมวยนั่นอยู่
โอ้ ครับมวยอะไรมวยคาดเชือกหรือว่ามวยอะไร
บ่มวย
มวยไทยมวยสากล
มวยไทยนี่ล่ะ
โอ้ครับแต่ว่าตีกับไหนตีกับอยู่ตีอยู่ที่ไหนตีอยู่ที่
ตีน้ำงานบุญแหม้
โอ
แต่สมัยตะกี้มันก็มีงานบุญมีบุญเดือนหกมันก็มีตีมวยเนาะบุญพระเวทมัน
นั่นแหละมีคิ้วแตกไหม
บ
โอ้ระดับหน้าใสใช่ไหมมวยนี่มวยฉลาดเนาะ
่
<laughs> เอาก็ว่ากันไปเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับเนาะก็ไปอยู่กับอาจารย์อเนกนะครับอาจารย์อเนกอยู่ที่ โคราชนะครับก็ท่านก็โทรเข้ามาเลยหลังจาก ดูคลิปเสร็จนะครับหลายคนก็อยากจะเอาไปไว้ผมก็ถามอยู่ว่าอาจารย์จะไปทำนกต่อหรือเปล่านะครับก็ เป็นไปได้อาจจะเอาไปทำนกต่อก็ได้นะแต่ว่า แนะนำผมก็อยากแนะนำว่าให้ นกต่อหาเอาธรรมดาก็ได้เนาะพ่อเจียงเนาะ หาเอาแบบ1กุก 2กุก
ก็ หมึกงามเนาะ
ฮะ
เป็นนกหมึกงามเนาะ
พ่อเตียงชอบไหมนกตัวนี้ลายเลยชอบไหม
มังสิล่ะแต่ว่าคันเป็นเลี้ยวหอยคือเป็นหยังคือนกกุกเดียวนี่ว่าบ่ให้เลย
อืม
ซุมมึกใหญ่ๆนี่มันหาบ่ มันเป็นจังไดล่ะมันบ่
มันเป็นแบบไหน
มึกสวดำมันแหมผู้บางคนก็เอิ้นสวดำผู้บางคนก็เอิ้นหยังก็เอิ้นหมึกคือเอิ้นหยัง
หมึกสนับปีกมันนะเนาะ
แม่น
ครับมันจะเป็นนกที่สนับปีก หนา นะครับ นี่ นกก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับเริ่มอยู่แล้วนกอ่ะ นะครับนี่เริ่มอยู่แล้วถ้ากระโดดไปกระโดดมา 5-6 เดือนนะถ้าตัวไหนมันจะไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันจะเป็นนกอ่ะพูดง่ายๆมันจะขันมันจะอะไรมันจะไม่มีดิ้น กรงแตก
เอาว่าบ่เจียเฮามาหอยนี่คันนั่งความเบิ่งคันเฮาบ่ปากบ่หยังนี่บ่เกิน10นาทีมันสิขันให้เลย
เอ
แม่นเอาลงมาหอยจังซี่
า ไหนลองดูเดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube เสียงนกแปลกๆมาเนาะ ลองดูเนาะเผื่อมันขันเนาะพ่อเตียงเนาะ ไม่ขันก็แล้วไปขันก็ได้ยินไม่ขันก็ไม่ได้ยิน
ว่ามันบ่เหลือแล้วมื้อนั้นอาจารย์เมียคันนี่ฮอดปากข้างยังมันขัน
เต้โอ้ครับครับครับ
อันยามเพิ่นอยู่คือบ่ขันเนาะ
เออตัวได้ว่าอยู่เอายาม
โอเคโอเคเดี๋ยวลองเปิดเสียงนกแปลกๆดู นะครับผมก็จะไป แอบดูแล้วกันนะครับ
บ่นั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ครับครับ
มันได้ยินเลยแต่ว่าเอ้า เพราะว่า ทางเกียร์ก็บ่ได้ยินเด้อจะบอกให้ถาม นั่น ต้อง ทางเกียร์ถ้าโดนๆนะก็สิว่าตอนเป็น3กุกหอยแท้นะบ่เป็น2กุกเจ็ด บักอ๋องกับบักเวียดก็มานั่งฟังอยู่นำกัน นั่นได้ยินบ่ลง เราเป็น
ครับก็เอากรงมาด้วยนะครับ พี่น้องครับ พ่อเจียงไม่ยอมให้กรงนะครับ ก็จะเอากรงไปนี่แหละมาเปลี่ยนไว้เอากรงใบนั้นไป <laughs> สมัยก่อนเป็นไงนะพ่อเจียงกรงเป็นยังไงนะสารยังไงนะ
เขาเอาไม้ไผ่สานเลยแห้ม
โอ ไม่มีการแบบว่ามัดเชือกอะไรอย่างนี้เลย
บัว
แบบสานเหมือนไซเหมือนข้องอย่างนี้ใช่ไหม
แม่นก็หัวตุ่มก็เฮ็ดหัวอยู่แต่ว่าสานลงไปเอา
อ๋อ
จักไม้ไผ่สานเลย
อ๋อครับจับขอเป็นแบบโบราณเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับกันรูดกันอะไรเลยเนาะ
แม่น อันนี้มันจะกันลงไปเลยทำไมได้กี่เฮ็ด
ครับผม อันนี้เป็นแบบโบราณเนาะโอ้ยเสียดายไม่เหลือเนาะ
แม่นมันกัดหลายปีเนาะ20 กว่าปี
ในนกเฉลยเหลือไหมในกรงรวม
เดี๋ยวจะมาบอกเวียดคนตัว
โอ้นกเซนเวฟหมันไหมช่วงนี้เซนเวฟ
บ่คือช่วงนึง
โอ้ครับมันก็เป็นธรรมดากินยากเนาะ ครับผมเอามาพ่อเตียงมาไปเอามาไล่มานะครับเมื่อกี้ฟังอยู่ก็ ส่วนมากได้ยินแต่สองเลย
แม่นแต่ว่ามันก็มีสามแค่แน่นอนนะ
ครับเซียนเวฟเซียนอ๋องก็ได้ยินเนาะ
มันนก ได้ยิน
ครับผมนกมันร้อนด้วยพี่น้องครับมัน เอาปีกออกข้างลำตัวนะครับ รับลมนั่นเองนะครับนก นะมันร้อนนะครับมันขันไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะครับโอ้แต่ว่าเจ้าอะไรนะนี่ขันเสียงดีเหลือเกิน อะไรนะพ่อเตียงชื่ออะไรนะเจ้าอะไรมีชื่อหรือยัง
บัวขาวเฮ้ย
โอ้บัวขาว
เอามันไม่ย่ำนั่นว่ามันสีขาวอยู่นี่แปลกกว่าโมเลย
อ๋อมีเส้นหนึ่ง
บัวเป็นขาวล่ามมันอยู่ปลายศพข้าง
อ๋อ ตรงปลายปากนะใช่ไหม
ทั้งใต้ อยู่ริมทั้งใต้
เป็นสีขาว
เลยเดี๋ยวเห็นกันเลยตั้งชื่อว่าบัวขาวซื่อ
โอ้โหบัวขาว นะครับปออะไร <laughs> ป2ใช่ไหมรถป2ใช่ไหม โอ้เอากรงมาเปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็พ่อเตียงก็เอากรงใบนี้ไปเลยผมก็จะเอาใบนี้ไป
ชีวิตไทยใบไม้ไปเย็นบ่วันนี้
<laughs> ครับผมก็ ไม่อยากจับครับพี่น้องครับนกมันขันแล้วแหละนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเสียงยังไม่เต็ม
ขัน
ครับ
จับมันจับเอาไปใส่กับขันเห็นคักแล้ว
แต่ว่าผมไม่อยากจับเดี๋ยวค่อยจับทีเดียวตอนส่งมาใส่กล่องไป นะครับ
ไปไป ไป ไป
เอาโหเข้าง่ายมาก
แม่มันคล้ายๆนกกันมันนั่นคือยังมันนกเคียงแล้วนี่แม่แปลกอยู่
ครับ
ก็สิวางซั่นงวนนั้นมันอยู่ตุ่มได้ไงเนาะ
ครับ
มันขัน
ครับ
จับไปใส่จับใส่ตุ่มนี่บ่ไรจับใส่ตุ่มนี่บ่พอเกินชั่วโมงนึงขันคือเก่า
ครับ
เนี่ยนกสามกูข่อยเนี่ย
ครับก็คงจะดีแหละพี่น้องครับถ้าไม่ดีก็ไม่ได้อยู่กรงงามอ่ะพูดง่ายๆ นะครับเปลี่ยน
ห้อยคำแม
ฮะ
นกุกเดียวเฮ้ยยังไม่เลี้ยวหอยนี่โอ้ยสบาย
สบายหมายถึงว่า
บ่ได้ไปใช้
<laughs> อยู่นี่เลย
แม่น
นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับผม
มันคือว่ามันเลี้ยงนกกันมื้อนี้มันบ่รู้
ครับไม่รุ่งเนาะ
มันบ่ลุง
มันไม่เข้ามือ
เวลาเฮาไปแอบ
เลี้ยงไม่ขึ้นสักที
ไปต่อไปหยังมัน
ครับอันนี้มันก็ถือว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลหรอกนะครับตรงเนี้ย
ของบุคคลคือว่า
นะครับไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะครับคือมันเป็นความเชื่อว่า
เจ้าว่าผู้สามกุก หอยหมานผู้หมานกับหมานผู้ลูกกับลูกอีเด
ครับเลี้ยงสามกุกไปต่อเนี่ยเนาะ
แล้วจะเป็นบางคนยังวะ
ครับเป็นบางคนเนาะก็เหมือนหลิวเนี่ยเนาะหลิวตันเนี่ย
แม่น
อยู่กับผมนี่ไม่ได้สักทีนก <laughs> ฝึกก็ฝึกยากๆหลิวตันนี่
เอ้า ผมก็ว่าเอาเฮือนได้เลี้ยวตัน
ฮะ
เลี้ยวตันก็ว่าเอาเฮือน
เอ้าเป็นอะไรพ่อทำไมหลิวตันไม่เอา
มันบ่ขึ้น
ยังไงหมายถึงว่ายังไง
มันบ่ลงขันหลีอยู่มันบ่ลง
ไม่ขึ้นนี่หมายถึงว่าคนหรือนก
โหนก
<laughs> นึกว่าคนไม่ขึ้น
มันบ่นั่นแหมมันบ่
<laughs> เออ
ใครได้ยามเฮาไปต่อไปหยังนะคันเลี้ยวหอยแม่งที่เขาถือกอยู่
เออ ครับ
บ่ส่งไข่อยู่ตัวเลี้ยวตันนี่เอามาเรียนแล้ว แล้วหนีซื้อแล้วให้เพิ่นหนีซื้อ
ไม่หมานสักที
บ่ต่อเป็นปีก็บ่ได้
เออครับ
แปลกอยู่
อ๋อ
แต่ว่าคันกกเดียวเฮือเลี้ยวหอยมีจังซี่ก็
เข้ามืออันนี้เข้ามือ
เขามือนี่เลี้ยวหอยก็ดีนี่
ครับผมโอ้เรียบร้อยแล้วครับย้ายกรงแล้วก็ เอ้าเห็นอะไรนี่เห็นอะไรนี่พ่อเตียง
เอาเลี้ยวที่ว่าจะสานต้มนกกันล่ะ
อ๋อทำกรงอีกแล้ว
เอิ้น <laughs> ขอบมัน
โอ้นี่อันนี้ก็มีแล้วนะครับเขาเรียกว่าขอบมันนะเพราะว่ามาดูไหนวิธีการขดขอบเข้าขอบยังไงนะครับ เอ้าไหนว่าจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ อันนี้ไปด้วยไม่ใช่อะไรเนี่ย
อันนี้
<laughs> โอ้ยนี่ไงตัวนี้ก็มีนี่เอามาดูการเข้าต่อยังไง เข้าต่อให้มันเป็นวงอ่ะนี่เหรอ เอาอันนี้เป็นแบบ อ๋อทำเป็นแบบเสียบเข้ากันใช่ไหม
บ่
หรือยังไง
ปาดนี่ไปยาวๆไปนี่มันบ่เห็นเจ็บดิมันเจ็บ
เหรอเอ้าทำไมมันทำเนียนจัง เอาอันที่อ๋อ
นี่อันนี้เป็นข้องเห็นอยู่นี่กันเฮาสังเกตนี่
ครับโอ้นี่
นี่เป็นข้องยาวๆมา
เป็นยาวๆแบบอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไล่ลงมาให้มันเป็นแบบรับกันเนาะ
แม่น
ครับอันนี้คือการเข้าขอบกรงน่าจะได้กี่อันพ่ออะไรนี่
อยู่นี่สองตัวนี่ในสองหน่วยนี่
ฮะ ได้แค่2ใบ
แม่นในซ้ำนี่นะ
โอ้นึกว่าจะเยอะ
<laughs>
นึกว่าจะได้เยอะนะครับ
หกอัน หกขอบได้หน่วยหนึ่ง
เอาครับ6เนี่ย
แม่น
หมายถึงว่า6อันนี้ได้2อันได้10มี12อัน
แม่นอยู่นี่โอ้ยอยู่นี่เขาจะมีสีผุ่นสองขอบหนึ่งไว้จะใส่ตีน
12 ขอบ อ๋ออยู่ข้างล่าง
ไปจะเฮาตีตีนมันอีกนะ
ครับผม โอ้อ้าวก็ประมาณนี้นะครับ
นี่ล่ะพญ โกถามอยู่ว่าสิเอาน้ำเพิ่นก็แลกบ่สู้เลย
ครับ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า สามกุกห้อยนะครับ แต่ก็พ่อเตียงรับประกันว่าห้อยแน่นอนนะครับ
โอ้ยหอยขันบ่นั่นก็มีเบอร์เซียนเบียดเบอร์เซียนหวังก็ถามเลย
เอาเซียนอ๋องเซียนเวียบเป็นพยานหลักฐานได้
แม่น
นะครับ ต้องไปพิสูจน์ในสปีดโบ๊ทไหมนี่ <laughs> โอเคครับผมเอาประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ลืมนะครับลืมจ่ายค่าเสียหายนะครับเอาไว้พรหน่อยพรหน่อย โอ้ย นะครับสามแดงเนาะ
เอาบักลา ไปอยู่น้ำเพิ่นมึง ห่าวๆมันๆเด้อคันเพิ่นเอาไปต่อก็ได้ เพิ่นเป็นนกมงคลก็ให้เพิ่น
เอาเดี๋ยว
ได้ร่ำรวยนะ
บอก มันอย่างนี้บอกว่าให้มันสามกุกขันไปอยู่นู่นให้มันสามกุกขึ้นก่อนเลย เนาะ
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวต้องมือมันเห็ดก็สิว่าแหมมันก็บ่มันบ่แม่นมันก็นกป่าลอยนะมัน
<laughs> ครับ
เอาแน่นอนมันก็มันบ่ได้
ครับผมเนาะ เอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเตียงอาจารย์ใหญ่ไปก่อนครับพ่อเตียงสวัสดีครับ
ครับ
ครับก็ออกมานะครับ บ้านเซียนเม็ดนะครับที่ หลังเนี้ยครับเคยมาหาเป็นประจำนะครับ ก็ มาเอานกนะครับ ไปส่งนะครับให้กับ เซียนเม็ดนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนนะครับ ก็เลย มาหาเซียนเม็ดครับโอ้โหนี่เซียนเม็ดเอ้า เซียนเม็ดครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงตัวนี้หมาหรือยังสบายดีไหมนี่ ฮะ
ไม่หมาหรอเนาะหมานั่นไง
โอ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้หรอกแมสนะมันไม่ติดหรอกโควิดนะ ฮะ
มันเดี๋ยวมันจะเป็นโอไมครอน
<laughs> โอ้ไหนล่ะตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะตัวนี้ใช่ไหมนี่ ฮะ ตัวนี้ใช่ไหมนี่
อันนี้ครับ
นี่ตัวนี้ใช่ไหมนี่
แม่นครับแม่นตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
โอ้ตัวนี้เนาะที่จะให้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ
ไม่รู้ว่าเป็นตะขาเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่เซียนตอนนี้ทำอะไรอยู่นี่ อะ
ตัวนกครับ
ต่อนกไหนล่ะไหนล่ะเฉลยได้หรือยัง
แม่นครับ
ไหนมาดูหน่อย
โอ้ยจะเลยสามคนแล้วเนาะ
ฮะ
เว้ยบ่ทันเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้แม่
ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะเฮ้ย
นี่เด้นี่เสลยตัวนี้
โอ
เดี๋ยวมันจะเสียงบ่
้
เด้
ย้อนแสงหน่อยโอ้โห ครับครับ เป็นนกที่จับมาจากกรงรวมใช่ไหมนี่
สายพัดกับสายลาบ
<laughs> ครับผมจะให้ส่งไปที่ไหนนกตัวนี้น่ะให้ส่งไปที่ไหนนี่ ฮะ
ลงหน้าโรงพยาบาลนวะครับ
หน้าโรงพยาบาลนวะ
ครับผม
โอ้ก็จะส่งให้กับเซียนเม็ดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นนกอะไรนะเจ้าอะไรนะนี่ชื่ออะไรนะ
ขันครับขัน
โอ้เจ้าขันนะครับผม เอาโอ่งไปแทนได้ไหมนี่
ห่วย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 ก็วางสัน
<laughs> เอาครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้อง ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวปลดนกลงนะครับเนาะรอเอาเนาะพรุ่งนี้เนาะ เอาเขียนเนาะโอเค เอาแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
โอ้
เป็นไงมาอีกหรือยัง <laughs> ต้องไปลองคู่ ฮะ
ฮะ
โอเคโอเคเอาแค่นี้แหละเนาะเซียน
ครับผม
โอเคโอเคบัดดีบัดดีบัดดี
สวัสดีครับ
ก็ได้คุยกับเซียนเม็ดเรียบร้อยนะครับผมก็จะเอานก ตัวนี้นะครับส่งให้นะครับพร้อมกับอาจารย์อเนกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าขันนะครับเป็นนก ต่อนะครับตัวล่าสุดนะครับของเซียนเม็ดนะครับก่อนที่จะลงไป กรุงเทพนะครับก็เหลือตัวเดียวนี่แหละนะครับ ก็คิดถึงก็เป็นธรรมดาครับผมในการเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่ ต่อได้ใหม่ๆนะครับจนมาอยู่กับเราแล้วกลายเป็นนกต่อนะครับก็จะมีความ ผูกพันนะครับเป็นธรรมดานะครับผม ยังไงก็ต้องรอรับเอานะครับสำหรับ เซียนใหญ่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ